สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่สวนสัตว์เชียงใหม่สังกัดกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ที่นี่นะคะนอกจากจะมีสัตว์ป่าให้ชมหลากหลายชนิดแล้วสวนสัตว์แห่งนี้นะคะ มีสวนพฤกษศาสตร์ขนาดใหญ่ มีต้นไม้ มีพฤกษานานาพันธุ์ รวมทั้งมีภูมิทัศน์ที่สวยงามด้วยค่ะ จึงเป็นแหล่งอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่เลยทีเดียวค่ะ
วันนี้เราจะมาพบกับนักภูมิทัศน์พืชสวน ซึ่งนอกจากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลต้นไม้แล้ว ยังเป็นกูรูด้านการใช้ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพ และปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
จะเป็นยังไง
ตามพวกเรามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพี่คะปุ๋ยหมายถึงอะไรเหรอคะ
ปุ๋ยก็คือ สารอาหารที่อยู่ในดิน มีประโยชน์ต่อพืชประกอบด้วยไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม
แล้วหนูยังเคยได้ยินคำว่าอุตสาหกรรมปุ๋ยมันหมายถึงอะไรเหรอคะ
อุตสาหกรรมปุ๋ยก็คือการนำปุ๋ยมาใช้ในการเกษตร เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการพัฒนาประเทศ
ปุ๋ยแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆคือปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์เป็นปุ๋ยธรรมชาติจากการเน่าเปื่อยของสิ่งมีชีวิตเช่นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสดและปุ๋ยชีวภาพ ซึ่งปุ๋ยประเภทนี้มีสารอาหารของพืชอยู่เยอะและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแต่ข้อเสียก็คือสัดส่วนของธาตุอาหารแก่พืชจะไม่แน่นอนต้องใช้ปริมาณมากราคาแพงและใช้เวลานานส่วนปุ๋ยเคมีได้จากการสังเคราะห์ธาตุต่างๆขึ้นมาซึ่งธาตุเหล่านี้จะเป็นอาหารหลักที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชแบ่งเป็น2ชนิดคือแม่ปุ๋ยและปุ๋ยผสม แม่ปุ๋ยจะมีสารประกอบที่เป็นธาตุอาหารสำคัญของพืชอยู่1ชนิดหรือ2ชนิดเป็นองค์ประกอบที่มีปริมาณคงที่เช่นปุ๋ยยูเรียและปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟต ส่วนปุ๋ยผสมจะเป็นการนำแม่ปุ๋ยมาผสมกันมีธาตุ NPK เช่นปุ๋ย 18 ต่อ 18 ต่อ 18 และเติมอีก 46 ให้ครบ 100
ตรงนี้จะเป็น บริเวณที่เราจะใช้ มูลสัตว์มาผลิตก๊าซชีวภาพ เราได้มูลสัตว์มาเราจะต้องมาคัดแยกกากตะกอนตี กากตะกอนให้มันแยกออกจากกันก่อนเนาะโดย บ่อแรกเนี่ยตรงนี้จะเป็น ที่หมัก มูลสัตว์ หมักไว้ที่นี่ประมาณ3วันจากนั้นเราก็ ลงมาที่เครื่อง ตีตะกอนให้แตกออกจากกัน แล้วลงไปที่บ่อรวม จากนั้นเราก็จะ สูบเอาน้ำที่ได้จากการ ตีมูลสัตว์เนี่ยเข้าไปหมักที่ถังแก๊สด้านบน ถังแก๊สตรงนี้จะมี2ส่วนก็คือส่วนที่เป็นแก๊สขึ้นไปด้านบนแล้วก็มีตะกอนอยู่ด้านล่างก็จะมีการตีวนกวนตะกอน แล้วพอปริมาณตะกอนมากขึ้นมากขึ้นเราก็ ปล่อยตะกอนออกมาที่ บ่อตากตะกอน ตรงนี้เราจะได้ ปุ๋ยหมัก แล้วก็น้ำที่ได้จากตะกอนตรงนี้ก็จะไปอยู่ที่ บ่อสำหรับเก็บน้ำหมัก กากตะกอนนี้เราใส่ต้นไม้ได้เลยแล้วก็น้ำที่ได้ก็จะเอาไปรดน้ำต้นไม้ได้ทันที เดี๋ยวตรงนี้จะมีน้ำที่ออกมาจากบ่อหมัก ตะกอนที่ได้จากการหมักแก๊สเราจะปล่อยมาที่ลานตากตะกอน เราทิ้งไว้ที่นี่ประมาณ1 เดือนหรืออาจจะไวกว่านั้นเราจะได้ตะกอนออกมาเป็นแผ่น สามารถเอาไปใช้เป็นปุ๋ยใส่พืชได้เลยอันนี้เป็นมูลสัตว์รวมกัน หลายๆชนิดทั้งม้า ช้าง แล้วก็ สัตว์ตามคอกสัตว์ต่างๆรวมกันมา อันนี้คือปุ๋ยที่ได้จาก บ่อแก๊สชีวภาพ
อ๋อคือบ่อที่เมื่อกี้เรา
นะ ใช่พอเรา ปล่อยตะกอนออกมาที่ลานตากตะกอนเราก็จะได้ตะกอนที่มันแห้งนะ ที่มันแห้งแล้วเดี๋ยวเราต้องมา บดให้ ละเอียด
กว่ามันจะแห้งอย่างนี้นี่ใช้เวลานานแค่ไหนครับ
เพื่อที่จะเอา ก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็แห้งนะ เนี่ย นี่คือได้มาละ ก็เนี้ยแห้งดีสามารถเอาไปใช้ใส่ต้นไม้ได้เลย ทีนี้เราโรยไปที่ต้นที่โคนต้นไม้ได้เลย มันจะช่วยบำรุงให้ดินมัน ร่วนซุยนะ เนี่ยเพราะว่า ในดินเนี่ย มันจะร่วนซุยดี เราใส่พวก ปุ๋ยคอกกับ ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยหมักลงไป ดอกกุหลาบเนี่ย มันเป็นพืชที่ต้องการ ความ ร่วนซุยแล้วก็ ระบายน้ำดี
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับกระบวนการทำปุ๋ยอินทรีย์ หรือปุ๋ยชีวภาพ และคราวนี้เรามาชมกระบวนการสังเคราะห์ปุ๋ยเคมีกันนะครับ จะเป็นยังไงนั้น ติดตามได้เลย
ปุ๋ยไนโตรเจน เป็นปุ๋ยเคมีที่ให้ธาตุเป็นอาหารหลักของพืช คือธาตุไนโตรเจน ซึ่งช่วยให้พืชมีลำต้นและใบแข็งแรง สามารถสร้างโปรตีนได้อย่างเพียงพอ มีสารประกอบจำพวกแอมโมเนียและยูเรีย ปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟต เตรียมได้จากปฏิกิริยาระหว่างแก๊สแอมโมเนียกับกรดซัลฟิวริก ปุ๋ยยูเรีย เตรียมจากปฏิกิริยาระหว่างแอมโมเนียกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ที่อุณหภูมิ 180 ถึง 210 องศา และความดัน 140 ถึง 250 ชั้นบรรยากาศ ปุ๋ยฟอสเฟต เป็นปุ๋ยเคมีที่ให้ธาตุฟอสฟอรัสในรูปสารประกอบฟอสเฟต ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้ราก ลำต้น และใบ ผลิตจากการนำหินฟอสเฟตมาผสมกับทราย และโซดาแอช และเผาที่อุณหภูมิ 1,000 ถึง 1,200 องศา ประมาณ 2 ชั่วโมง จากนั้นเทน้ำให้เย็นลงเพื่อสามารถบดและทำปุ๋ยได้ นอกจากนี้การทำหินฟอสเฟตมาทำปฏิกิริยากับกรดซัลฟิวริก จะทำให้ได้ปุ๋ยฟอสเฟตที่มีคุณภาพสูงขึ้น เรียกว่าปุ๋ยซุปเปอร์ฟอสเฟต โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นแรกนำหินฟอสเฟตที่บดแล้วมาทำปฏิกิริยากับกรดซัลฟิวริก ที่มีความเข้มข้น 4-5 โมลต่อลิตร ปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วได้กรดฟอสฟอริก ขั้นที่ 2 กรดฟอสฟอริกที่เกิดขึ้นจะทำปฏิกิริยากับหินฟอสเฟตที่เหลือ ปฏิกิริยาในขั้นนี้จะเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ต้องเก็บบ่มไว้ประมาณ 1 เดือน เพื่อให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ได้มอนอแคลเซียมฟอสเฟต มอนอแคลเซียมฟอสเฟตหรือปุ๋ยซูเปอร์ฟอสเฟตจะละลายน้ำได้ดี พืชจึงสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ จากปฏิกิริยาที่กล่าวมาจะพบว่าส่วนประกอบของหินฟอสเฟตจะมีแคลเซียมฟลูออไรด์ผสมอยู่ด้วย เมื่อทำปฏิกิริยากับกรด จะได้กรดไฮโดรฟลูออริก ซึ่งระเหยเป็นไอได้ง่ายและมีพิษมาก วิธีกำจัดกรดไฮโดรฟลูออริก กรดไฮโดรฟลูออริกส่วนใหญ่จะระเหยกลายเป็นไอ ซึ่งกำจัดโดยการผ่านแก๊สลงไปในน้ำ ทำให้ได้สารละลายที่มีสภาพเป็นกรด ซึ่งทำให้เป็นกลางได้โดยปฏิกิริยากับโซดาแอชหรือหินปูน หรืออาจนำซิลิคอนออกไซด์มาทำปฏิกิริยาโดยตรงกับกรดไฮโดรฟลูออริก เกิดเป็นกรดฟลูออโรซิลิซิก และเมื่อนำมาทำปฏิกิริยากับแมกนีเซียมออกไซด์จะได้แมกนีเซียมซิลิโกฟลูออไรด์ซึ่งเป็นสารกำจัดแมลงได้ ปุ๋ยโพแทสมีธาตุโพแทสเซียมเป็นองค์ประกอบ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค หาได้จากขี้เถ้าจากเตาถ่าน หรือจากการเผากิ่งไม้และใบไม้ ปุ๋ยโพแทสเซียมคลอไรด์ผลิตได้จากแร่ซิลวาไนต์มาบดให้ละเอียด และทำให้บริสุทธิ์ โดยละลายแร่ในน้ำอุณหภูมิประมาณ 90 องศาเซลเซียส เติมสารละลายโซเดียมคลอไรด์อิ่มตัว และกรองแยกโคลนและตะกอนออก ระเหยน้ำเพื่อให้สารละลายมีความเข้มข้นมากขึ้น ทำให้โพแทสเซียมคลอไรด์ตกผลึก แยกผลึกออก แล้วอบให้แห้ง ปุ๋ยโพแทสเซียมซัลเฟตได้จากการนำแร่ไบไนต์มาละลายในน้ำ แล้วเติมโพแทสเซียมคลอไรด์เข้มข้นลงไป จะได้ผลึกโพแทสเซียมซัลเฟตสำหรับการทำปุ๋ย นอกจากนี้ถ้านำโพแทสเซียมคลอไรด์มาทำปฏิกิริยากับโซเดียมไนเตรต จะได้ปุ๋ยโพแทสเซียมไนเตรต ปุ๋ยผสมได้จากการนำปุ๋ยไนโตรเจน ฟอสเฟต และโพแทสมารวมกัน มีการผลิต 2 ลักษณะ 1. การผลิตในลักษณะเชิงผสม คือการนำส่วนผสมรวมกันเป็นเนื้อเดียวด้วยการบดรวมกัน หรือคลุกเคล้ารวมกัน 2. การผลิตในลักษณะเชิงประกอบ เป็นการนำวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตแม่ปุ๋ยมาผสม และทำปฏิกิริยากัน เกิดเป็นสารประกอบต่างๆ เพื่อให้ได้ปุ๋ยตามสูตรที่ต้องการ
อันนี้จะเป็นปุ๋ยสูตร8 24 24
8 24 24นี่มันคือส่วนประกอบของธาตุใช่ไหม
คือถ้าเป็นส่วนประกอบของธาตุซึ่งตัวนี้มีไนโตรเจนต่ำ นะแล้วฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเท่ากัน อันนี้จะ
อ๋อคือ 8นี่คือ
ไนโตรเจน
ไนโตรเจน
ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม เวลาเราใช้ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยไนโตรเจนเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบำรุงยอดและใบ มันเหมาะสำหรับช่วงที่พืชกำลัง แตกตายอดขึ้นมาหลังจากการตัดแต่งกิ่ง แล้วจากนั้นก็จะใช้เน้นปุ๋ยในสูตรของที่มีฟอสฟอรัสสูงก็จะช่วยในเรื่องของความสมบูรณ์ของการติดตาดอก ให้พัฒนาขึ้นมาเป็นดอก ได้สมบูรณ์ขึ้นถ้าเป็นไม้ผลก็จะ ติดดอกเยอะและให้ผลผลิตเยอะมันเป็นไม้ดอก ก็จะได้ดอกที่เยอะขึ้น สมบูรณ์ขึ้นนะจากนั้นก็จะพัฒนาการไปในเรื่องของ ขนาดของผลและขนาดของดอก แล้วก็ความหวานของผลในผลไม้เราก็จะเน้นพวก โพแทสเซียม พวกนี้จะช่วยในเรื่องของการขยายขนาดผลช่วยให้เซลล์ของ พืชเนี่ยแข็งแรงขึ้น
แล้วสำหรับพืชชนิดหนึ่งเนี่ยค่ะ เรามีหลักการในการเลือกใช้ปุ๋ยที่จะเป็นปุ๋ยเคมี หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ยังไงบ้างคะ
การเลือกใช้ปุ๋ย จริงๆแล้วคือจะต้องใช้ทั้งสองประเภทเพราะว่าปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะมีธาตุอาหารอยู่น้อย แล้วก็ ไม่สม่ำเสมอและธาตุอาหารจะมีไม่แน่นอน เราก็ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเข้ามาช่วยด้วย เพื่อให้ต้นไม้เนี่ย เจริญเติบโตได้ มีประสิทธิภาพ
แล้วระหว่างปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีนี้คุณพี่ใช้ปุ๋ยแบบไหนมากกว่ากันคะ
ที่นี่เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์มากกว่าปุ๋ยเคมี ว่า ต้นไม้ที่เนี่ยอย่างส่วนในสวนกุหลาบ ต้องการความร่วนซุยของดิน มากกว่า แล้วก็ต้นกุหลาบเนี่ย สามารถที่จะอยู่ในสภาพในดินที่ร่วนซุยได้และเจริญเติบโตได้อย่างดีเรามีปุ๋ยอินทรีย์ให้แล้วก็เสริมปุ๋ยเคมีเข้าไปนิดหน่อย เพื่อให้ปุ๋ยได้ปุ๋ยครบแล้วก็ต้นเจริญเติบโตได้สวยงาม ในสวนถ้าเราใช้แต่ปุ๋ยเคมีมันจะทำให้ดินแน่น นะเราต้องบำรุงดินด้วยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักลงไป เยอะสักหน่อยหนึ่งเนาะ
วันนี้เราได้เรียนรู้ถึงกรรมวิธีในการทำปุ๋ยชีวภาพและปุ๋ยเคมี
พวกเราหวังว่าความรู้เหล่านี้ท่านผู้ชมจะสามารถนำไปปรับใช้ได้ในอนาคต
และต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรที่สละเวลาให้ความรู้กับพวกเรา และขอขอบคุณสวนสัตว์เชียงใหม่ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งที่นี่นะคะนอกจากจะมีสวนพฤกษศาสตร์โอ้ยเอาใหม่ขอโทษขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบสวนสัตว์
เฮ้ยหนึ่งไป
สำหรับวันนี้พวกเราได้เรียนรู้ถึงพิธีเรียนรู้ ขอโทษน้องไหม
มันจะอะไรกันเนี่ย
แมงวี แมงวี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 แมงสาบแมงสาบแมงสาบ
อ่านเรียบร้อย
ฮะ
เพลงแมงวีแมงสาบ